โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Mahjong Ways ภาคแรกนะครับ มา รอบนี้พกทุนมาที่ ห้าพัน นะครับ bet แรกนี้ผมจะสตาร์ทไปที่ bet ร้อยเลยนะครับไปจัดไปครับ auto สามสิบ รอบนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ รอบนี้ก็แวะเข้ามาจัดเป็นเกมที่สามเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่ค่าย PG นะครับ สวัสดีทุกผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับ ถ้าชอบเกมนี้คลิปนี้นะครับ มาไปต่อเลยนะครับท่านผู้ชมดูซิว่าทุน ห้าพัน นี้ผมจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะครับ รอบนี้เหมือนเดิมเลยครับ ได้กำไรก็คือเลิกแน่นอนนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกม Fortune Tiger นะครับ เมื่อกี้แวะเข้าไปจัดมาท่านผู้ชม โอ้โห โยนดอกเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ แตกแสนนะฮะ ก็เลยเลิกเลยนะ รีบมาต่อเกมนี้เลยนะครับ ตอนแรกกะว่าจะไม่มาต่อแล้วนะครับ พอดีเลื่อนผ่านเกมนี้ก็เลยอ่ะจัดสักหน่อยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าทุน ห้าพัน นี้ผมจะเอากำไรออกไปได้หรือเปล่านะครับ ก็เอาใจช่วยหน่อยแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเราไปลุยกับเกมกันต่อนะครับ ตอนนี้ auto เหลือที่ สิบแปด รอบนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ ambet เก้าหกเก้า นะครับสำหรับใครสนใจอยากจะเล่นตามก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พูดถึงเกมนี้บอกเลยว่าช่วงนี้เข้ามาเล่นบ่อยมากท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นภาคแรกภาคสองนะครับ แต่ว่าเกมนี้ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะ เป็นเกมที่ไม่มีให้ซื้อ free spin นะครับ ก็คือลุ้นแค่ไอ้สองตัวเนี้ย มันลงสามตัวนะท่านผู้ชม ก็คือจะได้เข้าไปลุ้นฟรีเกมได้เลยนะครับ อุ๊ยรอบนี้ อือหือ จะลงให้หรือเปล่าท่านผู้ชม อุ๊ยมีลุ้นว่ะ มีลุ้นว่ะ โอ้โห ได้มาแค่หกร้อยสี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชม
东园一点红，
มาต่อเลยเพื่อน อื้อหือ ยังไงครับจังหวะนี้ โอ้โห ได้มาแค่เจ็ดสิบบาท <laughs> ตอนนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะผู้ชมตามทุนไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมขออนุญาตเล่น bet หนักไปเลยนะ ปกติเข้ามาเล่นทีไรถ้าเอาทุนเข้ามาหลักพันแบบนี้ก็ผมจะสตาร์ทไปที่ bet ห้าสิบหรือว่า bet ร้อยไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเอาทุนเข้ามาน้อยๆนะฮะท่านผู้ชมก็ตามนั้นนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ค่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องไปใส่ bet ห้าวนะครับ แต่ก่อนนี้ผมเป็นคนที่เล่น bet ห้าวมากท่านผู้ชม เห็นผมเล่นได้แบบนี้ก็โดนมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยัง soft ๆไว้อยู่นะ แต่ก็ยังเล่น bet หนักเหมือนเดิมนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ถือว่าเป็นแนวทางก่อนเลยกันท่านผู้ชม ไปลุยต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็หมดไปแล้ว สามสิบ รอบนะครับ ผมจะลองกดปั้นเอาเองดูดิ ว่ามันจะลงให้หรือเปล่านะครับ เกมนี้บอกเลยว่า เป็นเกมที่ ได้ลุ้นเข้าฟรียากอยู่นะ แต่ว่าถ้า combo กันไหลนอกข้าง ถ้า combo ข้างนอกมาไหลดีนะท่านผู้ชมมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีสูงอยู่นะครับ โอ้โห ตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ สองพันเก้าร้อย แล้วนะท่านผู้ชมบวกเพิ่ม ห้าร้อยหกสิบ นะครับ มา โอ้โห นึกว่าจะคูณห้าให้นะ วิ scatter scatter มาไหมล่ะเพื่อน อื้อหือ ยี่สิบบาทวัดใจกันไปครับท่านผู้ชม <laughs>
东园一点红。二条。
โอ้โห
二条。
ตอนนี้บอกเลยว่าเข้าสู่โหมดปณิพานแล้วท่านผู้ชมเริ่มเงียบแล้วนะครับ
五条。
มาเถอะเพื่อน scatter แค่สามตัวเอง มา เจอแบบนี้ก็ไม่กล้าเพิ่ม bet เลยว่ะท่านผู้ชม <laughs> ดัน bet ร้อยไปเลยนะครับ มาตอนนี้ก็เหลือแค่พันกว่าบาทนะ ดูซิว่าจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะครับ เกมนี้ไม่รอดก็ผมไม่น่าจะไปไปต่อ อุ๊ยเชี่ย โอ้โห scatter สามตัว <laughs> ตอนแรกผมบอกว่าถ้าเกมนี้ไม่รอดผมก็ไม่น่าจะไปต่อแล้วนะครับ มา จัดไปครับท่านผู้ชมรอบนี้ไม่รู้ว่าฟลุกหรือเปล่านะ bet จะลงให้ก็ลงให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นฟรีเกมกันต่อนะครับ ดูซิว่า bet ร้อยจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ รอบนี้ไม่ได้กำไรไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยก็ขอให้ได้ทุนคืนละกันนะครับ มาเปิดต่อมาเริ่มมาที่แปดร้อยนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้รอบหมุนฟรีเหลือที่แปดรอบนะ ดูซิว่าจะลั่นคูณสิบหรือเปล่านะครับ มา ไหวลงควบคู่ขนาดนี้ปั๊บเข้าไปเรียบร้อยท่านผู้ชม scatter ยังไงครับผม เฮ้ยไหวลงสวยอยู่นะ คูณสิบต้องเข้าแล้วนะฮะท่านผู้ชมเรียบร้อย เรียบร้อย จะอยู่ยาวหรือเปล่า จะอยู่ยาวหรือเปล่า เฮ้ย เชี่ย บึ้มเข้าไป อื้อหือ อย่างชอบเลยท่านผู้ชม ฟรีซ้อมฟรีแบบนี้นะ มา รอบนี้ได้มาที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ บาทนะครับ ไปลุ้นไปกันต่อนะครับ ก็บอก free spin ให้อีก สิบสอง รอบนะท่านผู้ชม มาตอนนี้ผมก็ได้ทุนคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกนั้นก็คือกำไรนะ
二条，
ดูซิว่าจะบวกเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ถ้าบวกขึ้นมาสัก สองสามพัน นี่ผมพอเลยแล้วกันนะผู้ชม
二条，
อุ้ยเชี่ยดอกนี้ แปดพันสี่ร้อย แปดพันสี่ร้อย
二条，
อื้อหือ คูณสิบซัดเข้าไปครับผู้ชมเอาอีกเพื่อน อื้อหือ โอเคครับท่านผู้ชมรอบนี้ได้มาที่ แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ มาลุ้นไปกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าพูดแทบไม่ทันนะท่านผู้ชมหอบมาก <laughs> น้ำมะนาวต้องเข้าแล้วนะครับ
二条，
มา เออ จัดไปเพื่อน คูณสิบอีกสักรอบนะครับ คูณสิบ อื้อหือ มาเดี๋ยวจบฟรีเกมนี้ผมพอเลยดีกว่าท่านผู้ชม ไม่ไปต่อแล้วนะครับ อุ้ยดอกนี้สวย คูณหกต้องเข้าแล้วนะฮะ โอ้โหท่านผู้ชม <laughs> มา รอบนี้ก็ได้มาที่ สองพัน นะครับ ตอนนี้รอบหมุนฟรีเลยที่ เก้า รอบนะ โอ้โหท่านผู้ชม บอกเลยว่ารอบนี้ก็คือกำไรเน้นๆนะครับ ตอนนี้ได้วินมาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ ดูซิว่าจะขึ้นมา สองหมื่น หรือเปล่า จะขึ้นมา สองหมื่น หรือเปล่าเพื่อน อย่าไปหยองนะครับ เอาอีกครับ เอาอีกครับ อื้อหือ เฮ้ย อย่าเริ่มว่าวดิวะ เอาต่อเพื่อน ยังไงครับเพื่อน โอ้โหท่านผู้ชม <laughs> อุ้ยดอกนี้ได้อยู่สวย วายลงแถวสามนะครับ คูณหกจัดไปครับคุณผู้ชม วายลงคู่ขนาดนี้ ยังไงครับผม โอ้โห เชี่ย ใช้วายไม่เป็นว่ะ มา โอเคครับคุณผู้ชม รอบนี้ก็ได้มาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อื้อหือ ฟรีเกมเดียวรู้เรื่องนะครับ ชอบมากท่านผู้ชมเจอฟรีซ้ำฟรีแบบนี้นะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ สองหมื่น แล้วนะครับ ผมขออนุญาตเพนเลยดีกว่านะฮะ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็
快点吧，我等的花都谢了。
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ